สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะผมมื้อนี้พาพี่น้องมาจัดตำซั่วขนมจีนกุ้งเด้งนะครับผมกุ้งเด้งแซ่บๆนะครับผมฝากในกันแล้วกันนะครับผมปลาร้ากับขนมจีนนะพี่น้องเด้อแบรนด์ของผมเองนะครับปลาร้าครูโน้ตไผตำกะแซ่บนะครับพี่น้องบ่เชื่อต้องพิสูจน์ต้องลองนะครับผมกับขนมจีนขนาด200กรัมนะครับ3ห่อ100บาทนะครับพี่น้องหาได้บ่ได้อีกแล้วนะครับพี่น้องมาแซ่บๆนำกันผักเฮามีผักบุ้งครับผักบุ้งสะระแหน่แล้วก็มีสลัดครับพี่น้องมื้อนี้ เด็ดอีกคือเก่าครับใส่กระเทียมโทนพร้อมนะครับสิได้สั่งพี่ฝนอีกแล้วนะครับกระเทียมโทนใกล้สิเบิดอีกแล้วกินโลดครับประโยชน์หลายนะครับพี่น้องผมบ่ได้ขายแต่ว่ามีพี่คนหนึ่งขายพี่น้องถามมาผมก็สิเอาเบอร์โทรให้เด้อพี่น้องเด้อ กินเที่ยเดียวตั้งแต่ซื้อมา กระเทียมโทนลูกใหญ่ๆ พี่เพิ่นเฮ็ดเองเลยนะครับพี่น้อง กระเทียมโทนดองน้ำผึ้ง มาพี่น้องมา ขนมจีน เหนียวนุ่ม อาทิตย์นี้บ่ได้กลับบ้านพี่น้อง สุดยอด ตำยามใดก็แซ่บ แนวมักเนาะพี่น้องเนาะ สายเส้นสิรู้ดีนะครับว่าของที่เฮามักนี่กินจั่งใดเฮาก็บ่มีเบื่อ ผักบุ้งตา ที่แรกเอามาหลายๆว่ามันหลาย ก็หลายอยู่หั่นล่ะ บัดนี้แซ่บครับ แซ่บอยู่ บ่มีกลิ่นขิวบ่มีหยังนะครับ ตำพริกแห้งนี่สุดยอด บ่มีอิหยังสู้พริกแห้งได้แล้วพี่น้องความเผ็ดนี่ เผ็ดมาก เม็ดกระถิน กุ้งตัวใหญ่ๆเด้งๆพี่น้อง มื้อวานนี้พี่น้องมาสั่ง ขนมเส้นกับปลาร้าอย่างละ2 โหลขอบคุณหลายๆนะครับที่แรกเพิ่นสั่งไปซิม กลับมาจากต่างประเทศนะครับบัดนี้ ซิมแล้ว ถูกใจ นะครับ เหนียวนุ่มแห้งว่าซั่น คือต่างประเทศเพิ่นว่ามันมีแต่เส้นใหญ่ๆแหมพี่น้องเส้นแบบใหญ่บักคักเด้ของผมบ่ได้เส้นน้อยคักเด้ คือเส้นปกติ นะครับ แต่ว่าอยู่อันนั่นน่ะเพิ่นว่ามันเส้นมันใหญ่คักอีหลีว่าซั่น จัดไปเพิ่นสิเอาไปต่างประเทศนำ ขอบคุณหลายๆนะครับผม กระเทียมโทน กินมื้อละ 6-7 เม็ดก็ได้ ช่วยได้อีหลี เรื่องไขมันอุดตันในเส้นเลือด ผมกินจั่งซี้นะครับพี่น้อง ไปตรวจสุขภาพไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ ทุกอย่างโอเค ยกเว้นเรื่องเดียวคือเรื่องโรคอ้วน ผมไปตรวจอยู่โรงพยาบาลกรุงเทพอุดรนะครับ ทุกปี ค่าตรวจอายุของผมเนี่ยมันอยู่ที่ 2,900 นะครับ ตรวจ 14 รายการพี่น้อง แต่ว่าช่วงผมไปมันเป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับ จากราคา 5,800 นี่ล่ะ ตรวจ แล้วแต่เราสิเลือก แต่ว่าช่วงอายุของผมมันก็บ่ทันมีให้ตรวจหลายอย่างหั้นแหม อย่างเช่นเบาหวานจั่งซี้นะครับ ยังบ่ทันเห็น บ่ทันได้ตรวจ เขาบอกว่ามันสิชัดช่วงอายุ 35 ปีขึ้นไปว่าซั้นว่า แต่ว่าของแม่ผมนี่ ตรวจ 30 กว่ารายการพี่น้อง สุดยอด ตรวจหลายอย่าง คือว่าเขาว่าตรวจตามอายุนะ เฒ่ามามันก็มีโอกาส ที่สิเป็นโรคหลายจั่งซี้แหมครับ ก็คิดว่าความสันนิษฐานว่านะ ทีแรกไปตรวจก็หวั่นๆ อยู่เดะพี่น้อง ย้าน ย้านว่า เป็นนั่นเป็นนี่ เบิ่งโลดครับ เข้มข้นคักปานใด เติมน้ำเข้าไปยังแซ่บคือเก่า บ่เชื่อต้องลองโลดครับ เดี๋ยวสิหาว่าตั๋ว ขวดละ 30 กว่าบาทเอง แซ่บพี่น้อง กุ้งกะเด้งดี ฟังเบิ่งเสียงโลดพี่น้อง เด้งคัก สุดยอด เม็ดกระถินเอามาโรย แต่ว่ากินบ่ได้จักเทื่อครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยพี่น้องไว้ ณ ที่นี้นะครับเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กันแหน่ก็แล้วกันครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ